ติดที่ไม่ใช่ติดสวยนะครับ ติดบังริ้วรอย ติดบังริ้วรอย
Always do it on my own, so I gotta get through it.
ติดให้เยอะ เอาเลย
And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it.
ติดแบบไม่ต้อง วางแผนใช่ไหม ติด อย่างเดียวอ่ะ
Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act,
ถ้า ออกแบบต้องคิดก่อนแล้ว ต้องเอา ออกมากางก่อนว่ามีอะไรบ้าง
head up, that's a fact.
เล็ก
Never looking back, I'ma keep myself on track.
ยาว
Keep my head up, staying strong,
วันนี้พร้อมลุยนะครับ3คัน
always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along.
WR2 นะครับกับน้องเล็ก 140G นะครับ
Push myself to be the best, die with no regrets.
WR 155
Live with every breath, see my message start to spread.
ดูนะครับว่า ใครจะจับกบภูเขาได้เยอะที่สุดนะครับวันนี้
And I had so many dreams, then you hit your teens. And really what it seems, try to find out what it means.
อย่าเพิ่งดิ อย่าเพิ่ง ดิ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing.
จับกบ ภูเขานะครับ
Never give up, never slow, till I finally prove it.
ครับ 140G เรานะครับ
Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah.
เดี๋ยว
Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
เอากัน แข็งขึ้น ขึ้นไปเลยขึ้นไปนั่งเลย
ไปนั่งเลย
เอ๊ะไปนะ
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know me, I have only a path, I'm lonely, but damn, I'm going I don't want no fake love, I want the real stuff.
เอ๊ะ โอเค ยาว แจ๋ว สุดยอด
Everybody listen up, cause I'll only say it once.
เอาเลย
I'm gonna show you all the path. If you want it bad, I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done, I'll be number one, working hella hard until I get just what I want, yeah.
ใครออกก่อน โอเค
Rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I want, yeah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah.
เขาไม้ แก้วนะครับวันนี้ 3 คันนะครับ WR
I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
150R 2 คันนะครับ แล้ว ก็ KLX140G นะครับ เราทางง่ายๆไม่ไปครับ แล้วโหดๆครับนี่ครับ นี่ครับ ไป
I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah, you know.
วันนี้ สองหนุ่มกับหนึ่ง สาวนะครับ ผู้หญิงขับ WR 155R นะครับน้องพัด ใจสู้ครับน้อง ขี่ใช้ได้เลยครับ วันนี้ให้น้องนำนะครับ เพราะว่า มีอะไรก็ให้คนข้างหลังคอยช่วยได้ แม่แก้ว ก็ มีทางสวยใช้ได้เลยครับ สวยครับสวยสวย สวยสวยอ้าวยังครับยังไม่ได้เก็บแต้มนะครับ ยังโอเคใช้ได้เลย เมื่อกี้ WR บินนะครับ บินเลยโอเคยาว เห็นกล้องแล้วไม่กล้าใช่ไหม <laughs> เห็นกล้องแล้วไม่กล้าลงใช่ไหม โอเค เอาครับ WR โอ้โหโอ้โหสุดยอดครับ น้องพัดนะครับ ไล่ตามน้องพัดครับวันนี้ ขวาขวา ไปเลย ตามน้องพัดไปครับ ตามไปตามไป 140G จัดบ่อยเหลือเกิน กำลังไม่ดี เอ๊ เดี๋ยวตาม155R นะครับ ไปแล้วครับน้องพัด เดินมาหอบ นี่แกล้งใช่ไหมเนี่ย แกล้งใช่ไหมเนี่ยแกล้งใช่ไหมเนี่ย อยากได้ภาพใช่ไหม แล้วมารูปไปเฉยนะโอเค ลงมารูปไปเฉยนะครับเนินหมาหอบนะครับชิวๆนะครับวันนี้ ถนนดีมากนะครับเพราะว่าฝนตกเนาะ พอดี อยากได้ภาพสวยๆนะครับก็เลย โอเคนะน้องพัดบอกว่าลงมารูปไปเฉย เก็บไปหมดแล้วเก็บภาพไปหมดแล้วโอเค อยากไปทางไหน อ๋อทางนั้นตามคันไหลลงมา โอเค โอเคงั้นขึ้นเลยขึ้นคล่อมเลย โอเค ตามใจนะ ผู้หญิงนะครับ WR นะครับ ชิวๆครับ ยาว เดี๋ยวล้อลงร่องเอาล้อขึ้นขวา เอาล้อหน้าขึ้นขวา แจ๋ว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 นั่นแหละ หักซ้าย แจ๋ว โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก้อนหินใส่ตรงนี้ไง เราจะก้อนหินใส่ตรงนี้นะ ถอยไปนิดนึง โอเค <laughs> ต้องช่วยตัวเองนะวันนี้ โอเคต้องบอกว่า จนกว่าจะขอร้องนะ เราจะร้องขอชีวิตนะ จนกว่าจะร้องขอชีวิต น้องพัดขึ้นมาได้ด้วยตัวเองนะครับ อ้าวแกล้งอีกแล้ว เห็นกล้องไม่ได้อ่ะ เห็นกล้องไม่ได้นะครับ เห็นกล้องไม่ได้เลยขอภาพหน่อย โอ้ไม่ไหว เดี๋ยวยังไม่บอกยังไม่บอกลืมไป <laughs> ยังไม่บอก ครับ ขาตั้งฝั่งนี้มาเลย วิธีการยกรถที่ถูกต้องนะครับยกคนเดียวนะครับ มันพับคอไม่ได้เพราะมันติดหิน โอเคสุดยอด หญิงแกร่งนะครับวันนี้หญิงแกร่งรอบ2คันแล้วนะ
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
มาผมว่าตรงขึ้นมาก่อนแล้วก็ค่อยถอยไปตรงนู้น
And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
แจ๋ว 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 ค้ำกันแข็ง เอานี่ก็ล้มโชว์กล้องอีกแล้ว ล้มโชว์อีกแล้ว เห็นกล้องไม่ได้เลย เห็นกล้องไม่ได้
See the horizon,
ใช่ตรงนี้พื้นหายเพราะมัน
turn us to thousands,
โอเคถอยลงไปแล้วผมว่าหันหัวมาทางเนี้ย
and we'll grow in number,
ยกหน้า
fueled by them to see the horizon, turn us to thousands.
ใช่มันติดกันแข็ง
And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go,
โอเค
through the wastelands, through the highways,
ยอด ยาว
and on
ยาว
we'll go.
มันติดอะไร อ๋อ ดัดคืนก่อน ไอ้ตัวนี้มันไปบิดลูกยาง คล้ายๆหน่อยไม่ต้องแน่นมากก็ได้ ทันไหม ตัวนี้
Come and fly away with me. Come and fly away with me.
เฮ้
Come and fly away with me.
แจ๋ว
Come and fly away with me.
นี่คือการดัดการแฮนด์นะ ครับถูกวิธีนะ
Come and fly away with me. Come and fly away with me.
แจ่มไหม แจ่มโอ้ โห
Come and fly away with me.
ยิ่งกว่างาน CNC นะครับ นี่แหละครับเขาถึงเป็นอุทาหรณ์ให้ว่าให้ใช้ของแท้นะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้ความเร็วในการล้มนะครับจอดล้มนะครับ เพราะว่าฝนตกหนัก
We're soaring a thousand views. Somewhere by the emerald sea, where the moon and water meet.
พี่ดาว
Somewhere close to harmony, when the world is sound asleep.
อีกทีอีกที
Bring the change, journeys we are meant to take. Something at the edge of
ได้อยู่ครับได้อยู่
calling us to fly away. Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge, they say dreamers never
ลอยลอย
Come and fly, come and fly, come and fly away with me.
เอาไหวไม่ไหว เอา เรียบร้อยครับ ไปแล้วครับ ได้อยู่ได้อยู่ อีกหน่อยอีกหน่อย เยี่ยมไปไป เปิดไป พักก่อนพักก่อน
Journeys we are meant to take. Something at the edge of space, calling us to fly away.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We Heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any.